สวัสดีค่ะ พี่น้องเอ้ย พ้อเห็ด พ้อเห็ดในป่าเห็ดเด้อพี่น้องเด้อ พ้อเห็ดนะคะ เห็ด เห็ด หลายหลายพี่น้องเอ้ย พู้นล่ะ มีแต่ดอกใหญ่ๆ เห็ดพูลูพี่ลี่อยู่พี่น้องเอ้ย มาเด้อ มาเด้อ จีจีมันนะคะ จีจีมัน อ่ะ พู้นล่ะพี่น้อง เห็ดหน้าแหล่ หน้ามก หน้ามน เห็ดขาลายพี่น้องเอ้ย เห็ดส้มนะคะ พู้นล่ะพี่น้อง เห็ดตุ๊ปุติกิอยู่พี่น้องเอ้ย พู้นล่ะ พู้นล่ะ โอ้ย พู้นล่ะพี่น้องเอ้ย งามคักบ่ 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 พู้นล่ะพี่น้อง งามคักงามแน่ โอ้ย สะออนเอาเด้อพี่น้องเด้อ งามหลาย เบิ่งซอยกันแน่ เห็ดพูลูพี่ลี่อยู่พี่น้อง พู้นล่ะพี่น้องเอ้ย จีมัน เอาตัว โอเคนะคะ มาดามอยู่ในป่าเด้อพี่น้องเด้อ โอเคนะคะ บ๊ายบาย โอ้ย โอ้ย พี่น้อง เบิ่ง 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 โอเคนะคะ บ๊ายบาย